ช่วงนี้มางานวัดวารินชำราบครับผม เป็นงานสมัยเก่ามากๆเลยเพราะว่า มีหนังกลางแปลงอ่ะ ในยุคพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นี่ แต่แต่เขามีหนังกลางแปลง นะครับ เห็นไหมครับออกไปนี่จะมีหนังกลางแปลง มันจะหาชมได้ยากคือมันย้อนยุคแบบสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> เออ อันนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ เออนั่นแหละครับมามาดูหนังเดี๋ยวท่านจะมาทำบุญกับหลวงพ่อก่อนถ่ายวิดีโอกันจะฝาก นะครับมามามาดูหนังมาดูใกล้นี่เป็นงาน ของวัดอะไรนะหลายวัดอ่าวัดวัดวารินวัดอะไรนะใกล้ใกล้ใกล้กับ วัดวัดอันวารินวัดยังก็หลาย เออวัดสุขแสนสำราญแม่ เนี่ยมีหนังครับพี่น้องเป็นงานบุญมหาชาติเพิ่นโอ้ยเพียบเลย มามาเดี๋ยวถึงมาทำบุญนะเพิ่นเดี๋ยวกลับมาทำบุญเยอะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งงานเขาถึงได้เห็น เบิ่งหนังนี่เบิ่งเว้าเลยนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหนังนี่ มาเบิ่งหนังน้ำกัน เว้าอีหลีนี่ <laughs> นะครับมาเบิ่งหนัง มาเบิ่งหนังครับเบิ่งหนังเออ งานวัดครับงานวัด ของแท้ ในยุคพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องเอ้ย โลกขนาดไหนมาเบิ่งนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ของแท้ของแท้ครับของแท้ <laughs> ครับ นี่ครับ ครับ นี่คือหนังกลางแปลงอีหลีครับของวัดแสนสุขแสนสำราญ ของแท้ในยุคสองห้า อ่าหกสี่ เป็นงานย้อนยุคคักอีหลีครับโอ้ยบ่ต้องห่วงครับ เบิ่งศาลาเพิ่นมาจากวัดไง วัดนี้สมัยแต่ก่อนหลวงหลวงหลวงปู่มันเพิ่นเคยมาจำพรรษาอยู่ครับ เป็นวัดดังของของจังหวัดอุบลของวารินน้ำ มาเบิ่งอันงานบ้านเฮาครับบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่โอ้ย ในรอบร้อยปีหาเบิ่งเมื่อไหร่เด้อพี่น้องเอ้ยครับพี่น้องหาเบิ่งเบิ่งเอาโลดว่าเสียนี่ หาเบิ่งพี่น้องครับนี่ของแท้ครับ
เวทีเจ้าแพ้
มาเบิ่งเบิ่งนี่หนังกลางแปลงแท้เลยพี่น้อง <laughs> ตุลาเริงล่าคกกี่กึ่งพะแน่ โอ้ยมาเบิ่งพี่น้องคุณเพิ่นทำบุญทำทานเป็นงานพระเวท แสนสำราญพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
จ๋า
ทำบุญทำทานเนี่ยครับพี่น้องคนละ เป็นย้อนอดีตคัก
อ่อนหวานเรียบร้อยทำขนมแบบพี่เอง
<laughs> โอ้ยครับผมผมมา
ของฉันเลย
เนาะ
แรงของมึงน่ะ
นี่นี่ครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
ส่วนมึงอีเรียมก็เปรียบเสมือนตัวอิจฉา
นะครับ นี่ทำบุญครับทำบุญทำบุญทำทานบักล้ามหาศาลครับ ผม
แต่ถ้ามึงอยากจะเป็นนางเอกเนี่ยเดี๋ยวกูจะสอนให้นะ ยังไงวะมึงต้องเรียน acting กันเหมือนมึง
พูดนะครับในศาลาเพิ่นก็ไปทำบุญทำทานอันนี้คืองานบ้านนอกอยู่เลย เอาท่านนี่เห็นบ้างครับเห็นบ้างก็สิมียิงปงยิงปืน
เศร้า โมโห
นะครับ
มึงยังไม่เริ่มกูว่ะ
นี่แหละครับเป็นงานประเพณีของอุบลวัดแสนสำราญบ้านนะครับเป็นถ้าเป็นหนังทุกอย่างสุดยอดเลยครับก็ได้เห็น เห็นว่าครับเปลี่ยน อันนี้มองทำบุญครับมองวิหาร ร้อยพุทธบาทถือว่าสุดยอดเลย ครับแม่นครับพี่น้องครับผมโอ้ยนี่ ว่าหันไปเฮ็ดบุญอยู่ก็เลยบ่ ก็เลยบ่ได้ทายครับ ผม อันนี้นี่แหละครับงานคือคือย้อนยุคย้อนยุคอีหลีมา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  อ่าย้อนยุค ย้อนยุคอีหลีครับเห็นไหมครับบรรยากาศสมัยเก่า โอ้โห มันเป็นบรรยากาศสมัยเก่าที่หายากยากมากเดี๋ยวอันนี้ก็สิลงบันไดโบสถ์นี่เนี่ยวิหารที่ว่าจะถ่ายรูปไปเบิ่งครับหันไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่นี่บ่ เห็นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ มามาเห็นไหมครับปื้อปื้อปื้อ วันนี้ผมกะสิ อันกะสิลงไปใส่รองเท้า วันนี้ ลงลงไปใส่รองเท้าพี่น้องเอ้ย หลายหลายหลาย รองเท้า <laughs> พี่น้องไอ้เบิ่ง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  โอ้ยครับ มันเป็นงาน เดี๋ยวหยุดแป๊บเด้อใส่รองเท้ากัน <laughs> แมนแมนแมนใส่รองเท้าอยู่ <coughs> โอ้ย ว่าสิไปเสี่ยงเสียมสี แต่ว่าเพิ่นเข้าแถวเลยวัดวัดวารินเพิ่น คนไหนพะล้มเพียบเลย <laughs> นะครับนี่นี่เบิ่ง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  นะครับนี่ไปเบิ่งเก่านะนี่ งานบ้านนอกนี่งานบ้านนอกเลยครับพี่น้อง นี่บ่ มาเบิ่งหนังกลางแปลงนี่ของแท้เลยโอ้เห็นป่ะ <laughs> นี่ก็งานอะไร สุดยอดเลยครับผม มาเบิ่งนี่มองทำบุญ เพิ่นก็เป็นแผงแบบแบบสมัยเก่าอ่ะ ครับผม แบบ มันย้อนยุคแบบเป็นร้อยๆปีนะแต่เพียงแต่มันมีไฟฟ้า สมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้ามีแต่เกียงกันว่าอันนี้โอ้ยพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
เนี่ยเว้ยฝีมือกูจากเงียบเข้ามา
อันนี้คือคือ งานวันที่หก
เงียบหมดอ่ะ
วัน วันที่หก
อยากด้วย
เดือนกุมภาพันธ์
มากันหกปี
อ่าเดือนเดือนมีนาคมครับ
มึงเขาเลย
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สิบหกปี ขาดทุน
นี่ครับเบิ่งเบิ่งนี่หนังกลางแปลงนี่หนีมันเมาเล่นนี่พี่น้อง
มึงเหลียวไปก่อน ไม่มีกูว่า สิ่งนี้มาจะไถแม่ง
เบื้องหลังกลางแปลงนี่บางว่ามีได้ไอติมนี่
ศูนย์มาก สิเล่งบักง้อหน่อยๆยิง
เดี๋ยวมันจะมีลูกชิ้นคือบ้านนอกเขา
ยิงแมงเลย
เอาอันอันนี้นะครับ
ระยะนี้กูไม่เคยผ่าน
เอาปลาหมึก
บักเลย
เอาปลาหมึกหาไม้
หัวแดงๆนี่
เอาสิบไม้บ่สิแถมให้
ว่าเอาหาไม้ก็พอ ปลาหมึกหาไม้เพิ่นขายปลาหมึก
เฮ้ย สงสัยที่กินตีนว่าอิ่มวะ มากินตีนถึงนี่ได้บอกว่า
เอาอันคาปลาหมึกไก่เพิ่นเนี่ย
มองได้นี่มึงไงต้อง
คาปลาหมึกหาไม้ เบื้องหนังนะพี่น้องเออ
โอ้ มาดังเดียว
นี่สุดยอดเลย นี่แหละครับ
ไอ้อยากตายมึงอะมาเถอะเอาเลย
ผมมามันเป็นบรรยากาศที่ งดงามมากเลย
เดินเข้ามาไอ้หน้าลิงเดี๋ยวกูจะจัดให้แจ่ม
ไม่ต้องยาก ปืนน่ะยิงได้แค่นัดเดียว พวกเขาทำเบิดอันนี้หลายตีนกว่า ยอมมันให้ตาย กูสิถือให้หยังยิงมันมึงอย่าอยู่เลยสัปดาห์นี้
โคตรแมงเลยปืนแตก
เอาจังไหนต่อละมาที่
อยู่หาแมงวะ
เฮ้ยเอาแม่ให้ตายเลย
ทำนี่นะครับ